สี่แยกไฟแดงแวงน้อยนะคะ มาจากเส้นชัยภูมิแวงน้อยนะคะ ขวามือนะคะจะเป็นสถานีตำรวจนะคะอำเภอแล้วก็ที่ดินแวงน้อยนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นรพสตนะคะ ศูนย์สุขภาพนะคะ สามารถไปวิ่งได้นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าพ่อหมื่นศรีนะคะ รูปจำลองหลวงปู่วรพจน์นะคะ แล้วขับตรงไปอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นโรงเรียนชุมชนโคกศรีนะคะ ให้ขับตรงไปได้เลยนะคะ ให้ชะลอรถนะคะ ข้าเห็นปั๊มน้ำมันบางจากแล้วนะคะ จะเห็นเป็นศาลาสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ ตรงไปจะเป็นเทศบาลแวงน้อยนะคะ ให้ตีไฟเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะ แล้วขับตรงไปได้เลยนะคะ ให้ชะลอรถนะคะ เลี้ยวขวาได้เลยค่ะ ขับตรงไปค่ะ ให้ชะลอรถนะคะ ข้าเห็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วนะคะ ให้ตีไฟเลี้ยวขวาได้เลยนะคะ จะถึงแล้วนะคะ บ้านขาวรีสอร์ทนะคะ ไปไม่ถูกนะคะ มาไม่ถูกนะคะ โทรถามได้เลยนะคะ
ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ